อองเดร โอนาน่าถึงเวลาที่จะต้องโดนปลดแล้วจริงหรือเรื่องนี้เดี๋ยวเรามาอภิปรายไปพร้อมๆกันนะครับ ก็อย่างที่เราเห็นกันไปแล้วนะครับว่าทัพปีศาจแดงเนี่ยนะครับเสียไปแล้วถึง สิบสี่ ประตูจากการออกสตาร์ท หก นัดแรกของฤดูกาลนี้นับรวมทุกรายการนะครับซึ่งในเกมทั้งหมดเนี่ยมันเป็นอองเดร โอนาน่านะครับที่ลงเฝ้าเสา นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเกมล่าสุดนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ไปเยือนบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยนะครับที่เขาที่เขาเนี่ยนะครับต้องรับผิดชอบโดยตรงนะฮะกับประตูแรกที่เสียไปนะครับช็อตนั้นนี่ต้องยอมรับเลยนะครับว่าโอนาน่าพลาดจริงๆนะครับกับการที่ไม่สามารถ ป้องกันประตูป้องกันลูกยิงของลีรอยซาเน่และปล่อยให้มันลอดตัวของเขาเนี่ยเข้าประตูไปนะครับ และพอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสียไปอีกสี่ประตูในเกมล่าสุดเนี่ยนะครับมันก็เกิดสถิติหนึ่งขึ้นมาแล้วครับ กับการที่ทัพปีศาจแดงเนี่ยนะครับเสียประตูอย่างน้อยสามลูกขึ้นหรือมากกว่านะครับเป็นเวลาเอ่อสามนัดติดต่อกันนะครับซึ่งเหตุการณ์แบบนี้นะฮะไม่ได้เกิดขึ้นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมานานมากแล้วนะครับครั้งสุดท้ายเนี่ยต้องย้อนกลับไปถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เลยนะครับ แน่นอนแหละครับว่าพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยนะครับแฟนผีหลายๆคนเลยครับโดยเฉพาะกับบรรดาที่เป็น เอฟ ซี ของดาบิด เด เค อาร์ นะครับก็ เอ่อเสียงดังขึ้นมาเลยแหละครับบอกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ของเอริก เทนฮากเนี่ยถือว่าเป็นความผิดพลาดอย่างแท้จริงเลยแล้วนะครับ ผมคนหนึ่งเลยครับที่เอ่อเคยอัดคลิป เอ่อสนับสนุนอองเดร โอนาน่านะครับว่าเอ่อถึงตอนนี้เนี่ยคุณอย่าเพิ่งไปอะไรกับเขามากนะครับให้เวลาเขาในการเอ่อที่จะ ปรับตัวกับฟุตบอลเอ่อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปรับตัวกับบรรยากาศใหม่ๆปรับตัวกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับแต่พอได้เห็นผลงานล่าสุดจากเกมที่มิวนิกแล้วนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะฮะว่าผมยังไม่ถึงขั้นจะให้เอริก เทนฮากเนี่ยนะครับ ปลดโอนาน่าออกจากตำแหน่งมือหนึ่งแบบถาวรแต่ถ้าเกิดเอริก เทนฮากจะเปลี่ยนแปลงตอนนี้เอาเอาตายใบยินดีขึ้นมาเล่นก่อนณเวลานี้ณช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยผมก็ไม่ได้ติดตะขิดตะขวงใจอะไรนะครับเนื่องจากอะไรรู้ไหมครับ ตอนนี้นะฮะอองเดร โอนาน่าเนี่ยนะครับกำลังเจอกับปัญหา ใหญ่เลยแหละนะครับทั้งเรื่องอ่าผลงานในสนามแน่นอนครับเรื่องนี้เนี่ยนำมาซึ่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายและเสียงวิพากษ์วิจารณ์ส่วนใหญ่เหล่านั้นเนี่ยมันอยู่บนโลกโซเชียลมีเดียนะครับ และโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับมันส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของนักเตะมาแล้วนักต่อนักซึ่งผมเชื่อว่าอองเดร โอนาน่าก็น่าจะได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย ถ้าโอนาน่ามีปัญหาเรื่องสภาพจิตใจแบบนี้นะครับผมบอกเลยนะฮะว่า ควรจะให้เขาไปเคลียร์ตัวเองไปเคลียร์เรื่องสมาธิไปเคลียร์เรื่องสภาพจิตใจไปเคลียร์เรื่องของเอ่อปัญหาที่ตัวเองกำลังเจออยู่ณเวลานี้เพราะว่าถ้าเกิด เจ้าตัวเนี่ยมีปัญหาเรื่องนี้จริงๆแล้วนะครับและยังทู่ซีส่งลงสนามไปอีกเนี่ย สิ่งที่ตามมาก็คืออะไรล่ะครับมันก็คือความผิดพลาดที่คุณจะได้เห็นจากตัวอองเดรโอนาน่าอยู่สม่ำเสมอ ถ้าเป็นเช่นนี้แล้วนะครับผมไม่ตะขิดตะขวงผมไม่ขัดข้องนะครับถ้าเกิดว่าเอริค เทนฮากจะเอาอัลไทบายินดีขึ้นมาเป็นตัวจริงในเกมต่อไป อัลไทบายินดีเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่า เราก็ไม่ได้คุ้นฝีอ่าเราก็ไม่ได้เห็นฝีมือฝีไม้ลายมือของเขาอะไรมากมายแล้วครับเพราะเขาเล่นอยู่ลีกตุรกีแต่การที่เขาเนี่ยเป็นมือหนึ่งของเฟเนบาเช่เนี่ยครับมันก็สามารถการันตีคุณภาพ ได้ระดับหนึ่งเลย แล้วซัมเมอร์ที่ผ่านมาผมก็เคยบ่นไปแล้วนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยคุณจะไปอะไรกับผู้รักษาประตูมือสองนักหนาแล้วครับพอถึงตอนนี้เนี่ยผม เห็นแล้วนะครับว่าเราได้เห็นแล้วนะครับว่าการที่คุณเนี่ยใส่ใจกับการมีผู้รักษาประตูมือสองดีๆสักคนเนี่ย มันจะช่วยในเรื่องตรงนี้แหละครับและอีกอย่างนะฮะผมว่าแมนยูไนเต็ดคงมองไกลไปถึงในช่วงต้นปีแหละครับที่อองเดรโอนาน่าเนี่ยน่าจะต้องไปเล่นให้กับทีมชาติแคเมรูนในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพและคุณต้องไปหวังพึ่งพากับเอ่ออัลไทบายินดีซึ่งเป็นมือสอง โอ้โหก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับว่าโอกาสของเขาเนี่ยอาจจะมาเร็วขึ้นกว่านั้นนะครับกับช่วงเวลาที่อองเดรโอนาน่าเนี่ยนะครับมีปัญหาเรื่องสภาพจิตใจมีปัญหาเรื่องของฟอร์มการเล่นแบบนี้จริงๆแล้วเรื่องของการที่ผู้รักษาประตูมือหนึ่งโดนโดนปลดอ่าไม่ใช่โดนปลดดิโดนเปลี่ยนอ่าแบบนี้นะครับมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรอกครับฤดูกาลแรกที่ดาบิด เดเคอาร์ย้ายมาก็มีการสลับสับเปลี่ยนระหว่าง เดเคอาร์ กับกับอันเดอร์สลินเดการ์ดเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่ถ้าเกิดเอริค เทนฮากจะเปลี่ยนเอาอัลไทบายินดีขึ้นมาเล่นแทนที่ขององเดรโอนาที่กำลังประสบปัญหาเรื่องของสภาพจิตใจณเวลานี้นะครับผมว่ามันไม่น่าจะใช่เรื่องที่คอขาดบาดตายอะไรไม่น่าจะใช่เรื่องที่เอ่อตัวองเดรโอนาน่าเองเนี่ยจะถึงขั้นรับไม่ได้ถึงขั้นฟ้าอ่าฟ้าถล่มแผ่นดินทลายอะไรแบบนั้นนะครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดเอริค เทนฮากคิดแล้วจริงๆว่าองเดรโอนาน่ามีปัญหาตรงนั้นเนี่ยลองเปลี่ยนเอาบายินดีขึ้นมาก็ได้นะครับในช่วงระยะเวลานึงเนี่ยแบบเนี้ยนะครับให้โอเดน่าเนี่ยไปลองเคลียร์สภาพใจไปลองเคลียร์หัวไปลองเคลียร์เอ่อเรื่องของความมั่นใจอะไรให้มันกลับมาเหมือนเดิมแล้วค่อยเอาเขากลับมาก็ได้ผมว่าไม่น่าจะใช่เรื่องที่เสียหายอะไรมากมายอาจจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าด้วยซ้ำเพราะมันน่าจะเป็นการเรียกแรงกระตุ้นเรียกสมาธิเรียกสติให้กับองเดโอนาและให้อัลไทบายินดีเนี่ยได้พิสูจน์ตัวเองด้วย เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรล่ะครับลงความเห็นมาได้เลยนะครับ